วันนี้นะครับผมก็จะมีข่าวของเยรินมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับผม ก็สื่อในเกาหลีใต้นะครับเขาได้มีรายงานว่าเยรินนะครับจะเริ่มต้นการทำกิจกรรมอย่างเป็นทางการในบทบาทของศิลปินโซโล่นะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับเธออยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมโปรโมทผลงานเพลงแล้วนะครับผม หลังจากที่มีรายงานถึงเรื่องนี้ออกมานะครับทางตัวแทนจาก Sublime Artist Agency นะครับต้นสังกัดของเยรินนะครับ ก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้กับสื่อว่า เป็นความจริงนะครับที่เยรินกำลังอยู่ระหว่างการเตรียมตัวเพื่อโปรโมทการเดบิวต์โซโล่ซึ่งวางเป้าหมายเริ่มต้นทำกิจกรรมเอาไว้ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับของบัดดี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวข่าวอะไรคืบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ